สวัสดีค่ะ ได้จ้า อากาศร้อนแต่เช้าแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่านโปรแกรมโบนัสนะคะ โปรแกรมโบนัสนี่คืออะไรรู้ไหมโปรแกรมโบนัสก็คืออ่าเป็นลงภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งเราลงตอนเช้าตอนเย็นตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ขอตัวกันด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะเข้าเยอะเนาะ ก็ทยอยเข้าแล้วแต่ แล้วแต่ภาพ แล้วแต่อ่าประสิทธิภาพของเราเราเนาะว่าอ่ะภาพ อ่าเข้ามาทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ <coughs> ยังบ่ผ่านเด้อจ้ายังบ่ผ่านเนาะ มาไลฟ์เพิ่มนะ ทักทายได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะเดี๋ยวนี้จะหลับแล้ว หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกับบรรยากาศบ้านๆเราอะไรพวกนี้เราก็ถ่ายลงไปได้เนาะ ก็คือเป็นภาพนิ่งทุกภาพนิ่งอ่ะเขาจะ อ่าคัดออกมาว่าอันไหนเขาจะให้เป็น ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ยังไม่ผ่านนะคะ ยังบ่ผ่านเด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันได้จ้า ร้อน จ้า คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ไลฟ์เพิ่มนาทีค่ะพี่น้อง นาทียังไม่ครบหกหมื่นนาทีเนาะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษทักทายได้นะคะ คุณภาษาอังกฤษอ่ากำลังชม สวัสดีค่ะ ได้จ้า อากาศร้อนแต่เช้าแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้คนเดิมเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ยินดีต้อนรับนะคะ คุณภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จ้า คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ไลฟ์เพิ่มนาทีค่ะพี่น้อง นาทียังไม่ครบหกหมื่นนาทีเนาะ นะคะ สวัสดีคุณพี่ เอ ไอ นะคะ มาไลฟ์ตามปกติจ้ะพี่น้อง มือมามือบ่มา แดดไม่แดดอ่ะ เออไม่มีลมเลย ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ตอนครบก็ยังไม่ผ่านนะพี่น้องเพราะว่าติดเหลืองติดข้อสอง ลงคลิปน้อยหรือว่าก็ลงผิดกฎอะไรพวกนี้แหละค่ะ ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ แดงเต็มไปหมดเนาะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นใครแล้วเนาะ ทักทายได้นะคะ ร้อนมาก ปัญหาแต่ลิปอ่าคลิปอ่า stream ก็เรียว stream คืออ่า อ่าคลิปสายาวสามนาทีเขาเรียก stream เนาะคุณวาสนาถ้าเป็นคลิปเรียวก็คือ สวัสดีค่ะ ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ อ่อนพี่น้องเอ้ยหัว หัวเปียกหมด สวัสดีค่ะ ที่ภาพนี้อ่ะเขาจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็หลากหลายกลับบ้านทีก็อ่า มีทุ่งนาทุ่งอะไร สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ได้ได้จ้า อากาศร้อนแต่เช้าแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้า คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ไลฟ์เพิ่มนาทีค่ะพี่น้อง อ่านาทียังไม่ครบหกหมื่นนาทีเนาะ ที่ภาพนี้อ่าเขาจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็หลากหลายกลับบ้านทีก็อ่า มีทุ่งนาทุ่งอะไรแต่ว่าของเยนิดคือผ่านหกหมื่นนาทีมาแล้วรอบหนึ่งก็มีติดอยู่อีกข้อหนึ่งติดเหลืองแล้วก็ติดข้อสองข้อสองนี่คืออะไร เก้าเดือนหรือแปดเดือนแล้วเนาะประมาณแปดเดือนนะคะ แต่ก็ได้โปรแกรมโบนัสมาก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะอีกหน่อยแล้วเราทำไปเดี๋ยวก็ผ่าน ร้อนมาก เนาะเพื่อนๆเนาะบางคนก็จะอยู่ที่บ้านเนาะ อยู่ที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเนาะพี่น้อง บางคนก็จะทำงานอยู่โรง อาจจะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วแต่ช่วงว่างไม่ว่างเนาะเพื่อนๆ ใครอ่ามีเวลาก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็จะไม่ได้ทั้งนั้นเนาะคุณวาสนาคือ อ่า ก็ทำยากเหมือนกันเนาะ ก็พยายามทำมาน่าจะ ทักทายได้นะคะ <laughs> นางหลับพี่น้องเอ้ย